สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม Good Idea ที วี ทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะรับชมผ่านทางสถานีดาวเทียม Good Idea ที วี นะเจ้าอเมริกา แคนาดา 阿拉สกา ฮาวาย หรือว่ารับชมผ่าน Roku Box หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะรับชมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดไอเดียทีวี ดอท ที วี นะเจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงสาระความรู้จากหมอแก้มนะคะ เราก็จะรวบรวมความรู้ต่างๆทางด้านสุขภาพ หรือว่าเคสต่างๆที่มันเกิดขึ้นสถานการณ์ต่างๆ การดูแล การฟื้นฟู การรักษาตัวเอง โดยเฉพาะช่วงที่เราจะต้องฟื้นฟูร่างกาย หลังจากการที่เราฉีด หรือว่าหลังจากที่เราติด โรคระบาดมานะคะ แล้วมันก็จะกลับมาเป็นช่วงที่ ค่อนข้างจะต้องระมัดระวัง ถ้าคนที่อยู่เมืองไทยก็คือช่วงที่เป็นหน้าหนาว หวัดระบาด ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิดระบาดอีกครั้งหนึ่งเป็นกันเยอะมากเลย แล้วก็ทางเมืองไทยณเวลานี้เลยก็มีในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง อันตรายอันตรายมากๆเลยนะคะ อันตราย ก็ วันนี้นะคะข่าวที่หมอจะมาเล่าให้ฟังคือเรื่องของเคสคนไข้ ที่ อยากจะจามจามฮัดชิวฮัดชิวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บีบ บีบหูดัง แล้วก็ปิดปาก จนทำให้หลอดลมตรงนี้ฉีกขาดนะคะ ซึ่งเป็นเคสของอาจารย์หมอรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือหมอหมู แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติเวชมหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒผ่านเฟซบุ๊กของท่านนะเจ้า ซึ่งระบุว่าการกลั้นจามจนหลอดลมฉีกรายงานผู้ป่วยรายแรกของโลก เหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นขณะที่ชายคนหนึ่งขับรถ และทันใดนั้นเขารู้สึกว่าอยากจาม แต่แทนที่จะปล่อยให้เป็นการจามแบบปกติแต่เปิ้นกลับกลั้นจามด้วยการบีบจมูกแล้วก็ปิดปาก การกลั้นจามด้วยการบีบจมูกและปิดปากทำให้ความดันในร่างกาย ในระบบทางเดินหายใจสูงขึ้นกว่าปกติถึง ยี่สิบ เท่า ซึ่งระหว่างการจามกรณีของชายคนนี้ทำให้เกิดความกดดันสูงมากจนทำให้หลอดลมของเขาฉีกขาด โอเคจะอธิบาย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือว่าเวลาเราจะจาม ฮัดชิว เห็นไหมคะ มันจะมีความดันที่อยู่ในหลอดลมตรงนี้ จริงๆแล้วนอกจากจมูก นอกจากปากแล้วเนี่ย มันยังมีออกหู ซึ่งกรณีแบบนี้หลายๆคน อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองก็คือเวลาไอจามแล้วรู้สึกว่าหูอื้อ มันก็จะไอฮัดเชื่อเพราะว่ามันมีแรง pressure มีแรงดันอยู่ ฉะนั้นหลายคนหลายหลายคนแม้กระทั่งตัวเองก็เหมือนกันก็เคยเกิดคือบางทีจามแล้วโอ้โหหูอื้อเลย นั่นก็คือแรงดันอากาศ ซึ่งเคสเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นที่อเมริกา ก็คือมีลูกไข้ที่ เนี่ยค่ะไอจามแล้วก็จนเกิดการที่แบบหูอื้อจน มีเป็นเคสที่ น้ำในหูบ่เท่ากันหรือว่าเกิด ความดัน pressure ในหูแล้วเกิดของเม็ดแคลเซียมผงแคลเซียมเนี่ยไปตกผิดปกติเนี่ยอันนี้เป็นเคสของเราโดยตรงที่ Good Idea ที วี เลยนะเจ้า ฉะนั้นอาจารย์หมอเปิ้ลก็เลยแนะนำบอกว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะคะที่อย่าทำแบบนี้แล้วก็คนไข้คนนี้ก็ได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็คือทำ ซี ที สแกนนะคะเพราะว่าหลอดลมฉีกขาดตรงคอในขนาด สองคูณสอง มิลลิเมตร ซึ่งการฉีกขาดนี้แพทย์ก็วินิจฉัยเลยมาจากแรงดันที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในหลอดลมขณะที่จามโดยบีบจมูกแล้วก็ปิดปากห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวช่วงไข้หวัดต่างๆระบาดฉะนั้นพวกเราต้องดูแลสุขภาพให้ดีเลย แล้วก็มีการรักษาซึ่งเคสนี้ก็ คุณหมอก็คือห้ามออกกำลังกายสองสัปดาห์แล้วก็อีกห้าสัปดาห์ก็ไปทำ ซี ที สแกนอีกครั้งก็ถามว่าแผลดีแล้วซึ่งคุณหมอก็ ดูแลติดตามเคสอย่างใกล้ชิดฉะนั้นก็เลยมาแนะนำพวกเรานะคะซึ่งมันเกิดขึ้นเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราไอจามกันขึ้นห้ามกั้นไอกั้นจามเด็ดขาดเลยนะคะต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดี ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆพยายามหลีกเลี่ยงน้ำเย็น นะดื่มน้ำให้สม่ำเสมออย่าให้ร่างกายขาดน้ำ แล้วก็ท่านใดที่ไปอยู่ในที่เสี่ยงก็คงต้องกลับมาใส่หน้ากากอนามัยอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้ง ถ้าเกิดว่าเราเกิดในเกิดไปอยู่ในภาวะเสี่ยงก็อย่าลืมกินนะเจ้าพวกสมุนไพรต่างๆที่จะป้องกันของเขาก็เป็น กลุ่มฟ้านะคะแคนนามินหรือว่า ซี บี ดี ก็มาฝากไว้เป็นสาระความรู้วันนี้เจ้า